สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูขนมไทยค่ะ ขนมไทยวันนี้มีชื่อว่าขนมฟักทองค่ะ ขนมฟักทองวันนี้จุดเด่นๆเราเลยนะคะ จะไม่ใช้ถ้วยตะไลค่ะ จะใช้เป็นใบตองห่อ เพราะฉะนั้นจะมีความหอมๆของใบตองเกิดขึ้นด้วยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้ มีความเนื้อเหนียวหนึบหนับค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีการอย่างแรกเลยเราจะใช้เป็นเนื้อฟักทองค่ะ เนื้อฟักทองเราจะนำมาต้มให้สุกค่ะ ก็ใช้เวลาต้มประมาณ สิบห้า นาที เมื่อต้มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปกรองเอาน้ำออกค่ะ เมื่อกรองเอาน้ำออกแล้วเราก็จะใช้เป็นช้อนส้อมนะคะ ยีเนื้อฟักทองนะคะ ให้ละเอียดค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมทุกอย่างนะคะ แอดมินจะลงไว้ที่ใต้คอมเมนต์ค่ะ ถ้าใครอยากจะไปดูนะคะ ไปหาจดกันก็ได้ที่ใต้คอมเมนต์ค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปแล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ ก็ใช้ช้อนยีๆนะคะ ให้น้ำตาลละลายไปกับเนื้อของฟักทองค่ะ ถ้าเนื้อของฟักทองยังร้อนอยู่น้ำตาลก็จะละลายเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายแล้วค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเหนียว แล้วก็ตามด้วยแป้งมันค่ะ ต่อไปใส่เกลือลงไปอยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เป๊ะๆนะคะ ช้อนโต๊ะก็ต้องเป็นใช้นิ้วปาดด้วยค่ะ ก็ครึ่งช้อนโต๊ะแบบจริงๆค่ะ จากนั้นค่ะก็ใช้ช้อนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมเป็นน้ำกะทิไว้ค่ะ แล้วขั้นตอนตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่น้ำกะทิลงไปด้วย ขั้นตอนนี้ก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันไปก่อนค่ะ และต่อไปค่ะ เราก็ใส่เป็นหัวกะทิลงไป เพื่อนๆจะใช้เป็นกะทิที่ซื้อเอาเองก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้นะคะ กะทิที่ซื้อเอาเองก็คือกะทิคั้นสดนั่นเองค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆทยอยเทน้ำกะทิลงไป แล้วก็ใช้มือค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็คนคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันก็ อ่า ได้แล้วค่ะ จากนั้นให้เราเตรียมเป็นเนื้อของมะพร้าวค่ะ จะใช้เป็นเนื้อมะพร้าวแก่ก็ได้ แต่ว่าใช้เป็นเนื้อมะพร้าวปานกลางก็ได้ หรือถ้าใครแบบชอบชอบแบบมะพร้าวอ่อนเลยนะคะ ก็ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปก็ได้ค่ะ แต่วันนี้แอดมินใช้มะพร้าวตรงที่ไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมากค่ะ ใส่ลงไป วันนี้ใส่อยู่ที่หนึ่งลูกค่ะ ซื้อมาแล้วก็เอามาขูดเองค่ะ แล้วก็จะเหลือไว้เล็กน้อยนะคะ ไว้โรยหน้าในตอนที่ห่อใบตองค่ะ ขั้นตอนของการผสมแป้งเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในการห่อใบตองกันค่ะ ว่าเรามีอะไรบ้าง ก็มีเป็นไม้กลัดค่ะ จากนั้นก็มีเป็นใบตอง ใบตองก็จะมีในส่วนของใบใหญ่ แล้วตรงกลางก็จะเป็นใบเล็กลงมาหน่อยค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ ตามสัดส่วนแบบนี้เลย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้สัดส่วนตามแอดมินนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ว่าสัดส่วนของใบตองเนี่ยประมาณเท่าไหร่ค่ะ จากนั้นเมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำผ้ามาเช็ดใบตองให้สะอาดค่ะ ก็เช็ดทั้งสองด้านเลยค่ะ ใบตองถ้าเกิดว่าเราได้มาสดๆนะคะ เพื่อนๆก็นำไปผึ่งแดดสักนิดนะคะ ก็ดีเวลาเราทำนะคะ ใบตองจะได้ไม่แตกได้ค่ะ อันนี้แอดมินก็ตากแดดมาแล้วค่ะ นี่ค่ะวัตถุดิบต่อไปก็คือมะพร้าวเหลือไว้เล็กน้อยนะคะ จะโรยเกลืออีกนิดนึงก็ได้หรือว่าไม่โรยก็ได้ค่ะ มาดูขั้นตอนของการห่อก่อนเลยค่ะ ก็คือนำใบตองส่วนใบใหญ่นะคะ วางเอาส่วนนวลขึ้นมา แล้วอีกใบเล็กนะคะ ก็เอาส่วนนวลประกบกัน แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะก็เทขนมฟักทองลงไปค่ะ ก็จะเละนิดนึงนะคะ กระชอกออกมานิดนึงไม่เป็นไรก็ตักออกไปค่ะ จากนั้นค่ะก็นำมาประกบกันค่ะ แล้วก็จะมีมะพร้าวด้วยค่ะ โรยไว้ตรงหน้า จากนั้นก็ทบซ้ายทบขวานะคะ แล้วก็จับจีบขึ้นมา แล้วก็จีบซ้ายจีบขวา แล้วก็เตรียมเป็นไม้กัดมากัดเลยค่ะ ก็จะได้แล้วหนึ่งอันนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกค่ะ ก็คือตักขนมฟักทองมา แล้วก็โรยด้วยมะพร้าว แล้วก็จีบบนจีบล่างขึ้นมา ประกบกัน แล้วก็ซ้ายขวาทบกันเป็นจีบ แล้วก็ไม้กัดกัดเลยค่ะ นี่เราก็ได้มาอีกอันที่สองค่ะ เดี๋ยวเราจะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆดูแล้วจะไม่เข้าใจค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เพื่อนๆก็ดูวิธีการห่อใบตองกันไปก่อนค่ะ และทั้งหมดขนมฟักทองที่เราได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมานำเขาไปนึ่งค่ะ ก็ใช้ซึ้งนะคะ วอร์มเตาไว้เลยให้เดือดค่ะ จากนั้นก็นำไปเรียงเลยค่ะ วันนี้เวลาที่ใช้ในการนึ่งทั้งหมด เราจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ เมื่อครบ ยี่สิบ นาที เปิดฝาหม้อออกมา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะพักให้เขาเย็นๆนะคะ พอเย็นๆแล้วเนี่ย ขนมจะเซ็ตตัวค่ะ ขนมเซ็ตตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะว่าขนมที่เย็นแล้วเซ็ตตัวแล้วนะคะ ขนมฟักทองของเราหน้าตาเป็นยังไง มาดูกันค่ะ ก็เปิดให้ดูกันเลยค่ะ เนื้อของฟักทองก็จะมีความเหนียวหนึบๆหนับๆนะคะ มีความมัน มีความหอมๆค่ะ อ่า มีความหวานกำลังพอดีค่ะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดให้ดูกันอีกค่ะ ส่วนรสชาติของขนมฟักทองนะคะ ก็จะมีความหอมๆมันๆของฟักทองค่ะ มีความเค็มนิดๆนะคะ เพราะว่าเรามีตัดเกลือลงไปด้วยค่ะ แล้วก็มีความหอมของใบตอง เนื้อสัมผัสและรสชาติของขนมฟักทองก็จะมีความเหนียวหนึบๆหนับๆค่ะ รับประทานออกมานี่จะอร่อยมากๆ ใครที่กำลัง อ่า หัดทำขนมอยู่ แอดมินก็แนะนำเป็นเมนูนี้ค่ะว่าทำง่ายนะคะ ก็จะฝึกการห่อใบตองด้วยค่ะ เราก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำขนมฟักทองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ